nexoch ผมซ่อนรันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยครับเราเนี่ยนะครับก็จะมารีวิวตัวปืนใหม่ของผมนะครับผมนี่ครับปืนกระดาษแข็ง M4 carbine นั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องสอนทำวงเล็บวูล์ฟเวอรีนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่ามันหาพื้นที่ทำไม่ได้จริง ๆ นะครับผมแต่ถามว่าทำไมตัวนี้ทำได้นะครับ เพราะมันทำเสร็จแล้วค่อยรีวิวนะครับผมแต่นั่นก็คือต้องรีวิวตอนทำด้วยนะครับผมส่วนเรื่องสถานที่ก็อาจจะ นี่นะฮะอาจจะเป็นการ ซ่องสุมของขยะนิดหน่อยนี่นะครับผมก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วย นะครับผมตัวนี้ทำอะไรได้ครับผม ปืนลักษณะของมันเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะกระบอกใหญ่ใช้ได้เลยนะครับผม กล้องครับผม มี2อันก็คือตัวศูนย์หน้านะครับผมกับกล้องหลังครับผม แมกกาซีนถอดได้นะครับผมโอเคตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับผมแป๊บนึงขอปรับตัวนี้ก่อนนะฮะ นี่ฮะ ตัวปืนยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ใส่ ตัวรองที่จับตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญยังไม่ได้เพ้นสีด้วย แล้วก็ไม่ได้แต่งรายละเอียดนะครับผมแล้วก็แม็กใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับผม โอเคก็จะได้แบบนี้นะครับ ถอดได้นะครับผม แล้วก็ใส่ได้นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็กล้องก็สามารถเล็งได้นะครับผม นี่นะฮะ กล้องสามารถเล็งได้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ เล็งเหมือนกับเล็งแบบศูนย์อินฟราเรดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กล้องนี้ก็สามารถเล็งได้เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ยิงนะครับผม นี่ก็คือปืนแบบM4 carbine เบื้องต้นนะครับผมถ้าผมถือก็โอเคเลยนะครับผมเพราะปืนมันกระบอกใหญ่ดีนะครับผม ตัวนี้นะครับผมโอเคค่ะเวลาเล่นก็เล่นได้ครบเครื่องเลยครับผมถอดแม็กปุ๊บใส่แม็ก ใส่ปุ๊บชักแม็กเข้าไปนะครับผมแล้วก็เล็ง นะฮะ แล้วก็ยิงนะครับผม นี่ก็คือเล่นได้แบบเป็น M4 แบบ carbine แบบ auto นะครับผมนี่ก็คือยังไม่ได้แต่งรายละเอียดนะครับผม โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับก็เป็นการรีวิวตัว M4 carbine นะครับผมซึ่งปืนอันนี้ขอบอกว่าเป็นปืนที่หน่วยสวาทใช้กันนั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรรีวิวแล้วนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ